ชื่อหัวข้อว่า ระบบที่ครบเสร็จ เด็ดขาดมีจริงไหมนะครับ โอเค เรื่องแรงบันดาลใจเหมือนเดิมก็มาจากเมื่อวานได้มีโอกาสดู YouTube แล้วก็ ฟัง ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่เอาบทความที่ของศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็ศาสตราจารย์ที่เอาบทความส่วนตัวมาลงที่เพจ น่าจะเป็น Facebook นะครับ ว่า เดี๋ยวเล่าเรื่องเลยแล้วกันนะฮะนี่คือแรงบันดาลใจในการเล่าเรื่องเกี่ยวกับระบบ ที่ครบเสร็จเด็ดขาด ที่ดีเนี่ยมีจริงไหมนะครับ ท่านก็มาเล่าว่าท่านมีลูกบุตรอยู่2ท่าน2คน แล้วก็พาเข้าโรงเรียนที่ค่อนข้างดี มีการอัตราการแข่งขันค่อนข้างสูง ก็คือประมาณ1ต่อ30เลยทีเดียว อันนี้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องการแปะจงแปะเจี๊ยก็คือ7หลัก พูดง่ายๆว่าโรงเรียนที่บุตรของท่านได้มีโอกาสเข้า ได้นั้นเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดีมีคนต้องการสูง demand supply เห็นเด่นชัดมากอะไรประมาณนั้นเลย ท่านก็บอกให้ฟัง แต่เรื่องของเรื่องก็คือท่านไปพาออกเพราะอะไร ท่านก็เลยมาชี้แจงมีอยู่7หัวข้อนะครับ โอเค แน่นอนผมคงจะไม่นั่งไปล่างไล่ว่า1 2 3 4 5 6 7 มีอะไรบ้าง แต่ส่วนตัวเนี่ยประเด็นนี้ก็เคยคิด เพราะส่วนตัวมีลูกชายเหมือนกันที่โตขึ้นมาในจังหวะเป็นโรงเรียนที่ดีนะครับ เป็นโรงเรียนที่คุณแม่เขาอยากให้เข้าตั้งแต่อนุบาล ประถมต้น นะครับ มามัธยมต้น มัธยมปลาย ตอนนี้อยู่มัธยมปลายแล้วก็ ต้องไปเรียนต่อศึกษาแล้วนะครับ ก็คือเราเข้าใจว่าเรามีลูก เราต้องการที่โรงเรียนที่ให้ลูกดี ศาสตราจารย์ท่านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ท่านก็แน่นอนว่าคงอยากจะให้ลูกเรียน ที่โรงเรียนดีก็เลยผลักดันให้เข้าโรงเรียนนี้ได้ แต่ท่านก็มาลาออกด้วย7หัวข้อ ซึ่งผมบอกแล้วว่าจะไม่ไล่ แต่ความรู้สึกของผมเองอะอย่างตอนที่ลูกชายเล็กๆเนี่ยหนึ่งเลยปัญหาก็คือว่าบางทีจังหวะโรงเรียนไกลก็ต้องตื่นเช้า อันนี้ก็คือเช้าเกินไปของเด็กนะฮะ แล้วก็ไปต้องไปทานอาหารบนรถ หรือต้อง ให้ลูกนอนหลับไปในรถ คือพูดง่ายๆว่าเสียเวลาทั้งขาไปและขากลับนานเกินไป อันนี้ก็ไม่สมควร อันที่สองก็คือสังคมในโรงเรียนเนี่ยเราไป เขาเรียกว่าอะไรอะเราไป พูดไม่ได้ว่าสังคมเป็นยังไง แต่บางโรงเรียนจะเป็นสังคมในการแข่งขันสูง แข่งขันไม่ใช่เฉพาะวิชาการอย่างเดียว บางครั้งมันแข่งขันไปถึงเรื่องวัตถุนิยมหรืออะไรอื่นๆด้วย หรือมีเรื่องการที่ต้องไปเขานิยมในการเรียนกวดวิชากันอะไรพวกนี้ฮะ อันนี้ก็คือเป็นหลายหัวข้อที่ศาสตราจารย์ท่านพูดแล้วก็ไม่สนับสนุนให้เด็กนักเรียนเรียนนะครับ แล้วก็จริงๆก็มีอีกหลายประเด็นที่พ่อแม่ทุกคนคงน่าจะรู้ อยู่แล้วในการเข้าไปเรียนโรงเรียนที่เข้มงวดการบ้านเยอะต้องมีการบ้านมาทำหรือฝึกให้นักเรียนท่องจำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวนะอันนี้เป็นส่วนตัวผมก็เห็นด้วยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเคยคุยกับภรรยาว่าเอ๊ะมันจะถูกต้องไหมให้ลูกไปเรียนไกลเกินไปและมันจะถูกต้องไหมที่ให้กวดวิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคมันก็ผ่านมาใน step ตอนนี้ลูกชายผมก็อย่างที่บอกว่าอยู่มัธยมปลายเข้ามหาวิทยาลัยแล้วถึงจุดที่เขาต้องเลือกชีวิตของตัวเองแล้วแต่บังเอิญว่าลูกของศาสตราจารย์ที่ไม่เห็นด้วยกับการศึกษาระบบณปัจจุบันนี้เท่าไหร่ได้ลาออกแล้วก็อาจจะไปเลือกเรียนทางเลือกอื่นตรงนี้เนี่ยที่ผมเสียดายก็คือว่าไอการที่ศาสตราจารย์ท่านมาลงหัวข้อที่ท่านอาจจะไม่โอเค7หัวข้อจริงๆถ้าจะเยี่ยมมากในโอกาสต่อไปนะครับถ้าข้อมูลนี้สื่อถึงท่านก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านสามารถมาลง อีก7หัวข้อก็ได้หรือน้อยกว่านั้นก็ได้ในสิ่งที่ดีที่ระบบเดิมทำมา หรือและ ไปถึงตรงที่โอเคอาจารย์ที่สอนเด็กเด็กเรียนเก่งเกือบหมดแต่มีเด็กที่เรียนไม่เก่งเขาได้ถามว่าอาจารย์ไม่ดีหรือนักเรียนไม่ดี ผมไม่อยากจะไปให้โทษฝั่งหนึ่ง มันคือมันต้องเข้าหากันแปลว่าถ้าอาจารย์สอนเด็กได้ดีข้อห้องแปลว่าวิธีมาถูกแนวแล้วแต่อาจจะไม่ถูกแนวสำหรับเฉพาะเด็กที่เรียนไม่ได้ฉะนั้นเพียงแค่อาจารย์อาจจะฝึกปรับตัวนิดนึง หาพลิกแพลงวิธีใหม่ที่จะมาสอนเด็กที่เรียนไม่ดีก็อาจจะทำให้เด็กดีได้ทั้งห้องอันนี้ก็คือส่วนตัวที่ เป็นความคิดของผมนะ ว่าเราคือต้องปรับแปลงพลิกแพลงไปอย่างระบบตอนนี้ไม่ดีหลายจุดมากมายการแข่งขันการเรียนเยอะการมีการบ้านกิจกรรมน้อยอะไรก็ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ดีกับเด็กหลายคนแต่อาจจะถูกจริตกับเด็กบางคนฉะนั้นผมก็เลยอยากให้มีการแค่ปรับแค่เปลี่ยนแค่หาแค่จูนวิธีที่เหมาะสมกับเด็กทุกคนจะมีวิธีการยังไงมากกว่าที่จะไปโทษในระบบเดิมหรือระบบ ที่เขาใช้มาอย่างเดียวนะฮะผมก็ ไม่สนับสนุนแบบนั้นแบบสุดโต่งนะครับก็คือเอาประมาณว่า เอ๊ะ ไอสิ่งที่มันเคยดำเนินมาแล้วนานนานเนี่ยมันก็สร้างเด็กสร้างคนสร้างประเทศเรา หรืออาจจะทั่วโลกมาแล้ว แต่ตอนนี้มันจะต้องก้าวไปอีกวิถีหนึ่ง ฉะนั้นเราเอาวิถีใหม่มา mix กับวิถีเก่า แล้วไปกระจายให้กับเด็กให้เหมาะสมกับเด็กทุกคน ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดูดีเหมาะสมประมาณนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ปกครองหรือสถาบันอะไรท่านไหน ใช้วิธีการยังไงก็ขอให้มองทั้งสองด้านนะครับ ว่าวิธีเก่าก็ดีวิธีใหม่ก็เยี่ยม ฉะนั้นเรามาหาวิธีกระจายวิธีไปสู่เด็ก หรือกระจายวิธีไปสู่ผู้ใช้ให้เหมาะสม และให้มันได้ประโยชน์สูงสุดก็น่าจะดีที่สุดให้กำลังใจกับเด็กทุกคนที่ไม่ชอบระบบการศึกษานี้นะครับ ก็ทำความเข้าใจกับเขาว่าระบบการศึกษานี้สร้างประเทศสร้างคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูเรามาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะให้ เรียกเข้าใจเขานิดนึง แล้วเราก็มาช่วยแก้ไขปรับปรุงไปด้วยกัน เราจะได้มีความสุข happy ในการเรียนแล้วก็